สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Franny Love Simulator สอง กันอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้คือมีคนนึงมาบอกว่าเรา มันคืออัปเดตแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปดูแหละ แล้วเราพอเรามาดูแล้วก็ไปโหลดใหม่แล้วปรากฏว่ามันก็มีอัปเดตจริงๆนะ ว้าว เธอคนนี้ดูทำหน้าตาเศร้าๆนะ อือปุ่มพวกนี้ก็สามารถใช้การได้แล้วนะคะเนี่ยดูสิ ไหน รู้สึกแบบว่าได้ฟีลตรงการกดมากเลยนะเนี่ย คือมันดีตรงการกดอะว่างั้นอะว่าแต่โรงเรียนนี้ คนไปไหนวะ เป็นเด็กดี ปิดประตู มันเสียใจตรงที่มันแบบว่าเลื่อนภาพไม่ได้อะ ก็เข้าห้องมั่วไปก็แล้วกัน เฮ้ย ห้องนี้เป็นห้องสมุดเหรอ กดเก็บรับอะไรไม่ได้ ห้องไหนมีคนบ้างเนี่ย อุ้ย ไม่อยากตกไปอ่ะ ก็มีความเสียใจตรงที่มันเลื่อนภาพไม่ได้นะ เอ้ย ไปตรงไหนแล้วนี่ อุ๊ย ห้องน้ำเหรอ โอ้ย คงยังสร้างห้องน้ำไม่เสร็จอ่ะ นี่ห้องน้ำเหมือนกัน อุ๊ย เสียวตกมากเลยอ่ะ คือมันมองไม่เห็นอะไรแล้วมันเสียวตกอะ เรายังมองเห็นพื้นอยู่ นี่มันเล่นเกมอะไรนี่ อ้อ เหมือนไม่เขาวงกตเลย เฮ้ย ประตู มันไม่น่าลงไปนะ อุ้ย แล้วก็กลับมาที่เดิมจนได้ สรุปแล้วอะไรก็ยังไม่ฆ่าใคร เพราะเขาอาจจะอัปเดตไม่เสร็จก็ได้ ทุกคน ว้ายรอด พยายามดูตามพื้นไหมว่าเราจะตกเมื่อไหร่ ไม่มีห้องไหนยังสร้างเสร็จเลยเหรอ นอกจากห้องสมุดเมื่อกี้ จริงด้วยสิ ไม่มีเลย ไม่เป็นหลุมเหรอ อ้า เป็นหลุมจริงด้วย ก็ อืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อาจจะไม่ได้ยิน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดถูกใจเอเพจของเราด้วยนะคะ ฝากเรื่อง โรงเรียนราชวงศ์หญิงด้วยนะคะ บ๊ายบาย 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 วันหลังเราจะมาเล่นเกม ยันดาเระอัปเดตนะคะ บาย
นี่คือรูปที่แบบว่าเราวาดเองนะ แล้วนี่ก็คือไมกี้ แล้วนี่ก็ไฮทานี้นะ เราวาดอันนี้พวกนี้เราวาดเองหมดเลยค่ะ แล้วก็มีรูปที่คนขอให้วาดด้วยนะ แล้วคือนี่ก็ อันนี้เราวาดเองเราภูมิใจในภาพนี้มากเลย โอเค อันนี้ภาพเรากับคุณมามนะคะ อ่า แล้วก็ภาพควีน แล้วก็ภาพวาดเล่น แล้วก็